ล้านนาโซไซตี้
สวัสดีเจ้า คุณผู้ชมที่เคารพรักของป้าจี๊ดคนงามแห่งล้านนาโซไซตี้สำหรับวันนี้มาปะกันเช่นเคยหลัง วี ที วี News จะอี้นะเจ้า วันนี้ป้าจี๊ดก็มีข่าวสำหรับใครที่ชอบ cover dance นะเจ้าต้องมาพอมากอยกันให้ดีสำหรับของฝากดีๆ ก็มีมาฝากเหมือนกันเจ้าเป็นของฝากจากเมืองใต้นะคะ วันนี้เอามาฝากค่ะ ของฝากจากปัตตานีเลยนะคะ ขอบอก อ้าวข่าวแรกเริ่มที่ข่าวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ใครที่ชอบเต้นชอบ cover แล้วก็ฟังข่าวนี้ดีๆ กับการแข่งขัน เจ เค เอ็น Cover Dance Battle ทู รอบภาคเหนือที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตว่าแล้วเราก็ไปชมภาพการแข่งขันกันดีกว่าเจ้า ป้าติโทษละอ่อนสมัยนี้เต้นเก่งแตะเก่งว่า และกล้าที่จะแสดงออกกันจริงๆป้าขอชื่นชมและปรบมือให้ค่ะ งานนี้ชาวล้านนาก็ให้ความสนอกสนใจเป็นอย่างมาก เรียกว่าล้นหลามสุดๆ บรรยากาศก็คึกคักจริงๆนะคะ คุณผู้ชมเจ้าในการแข่งขันรอบภาคเหนือนี้ มีทีมเข้าแรงคิงเป็น แปด ทีมที่ดีที่สุดนะคะสำหรับทีมที่หลุดอันดับไปนั้นไม่ต้องเสียใจ มาร่วมการแข่งขันใหม่ได้อีก สาม ภาคที่เหลือ รายละเอียดก็ไปตามหาได้นะคะ และตัวแทนแต่ละภาคเนี่ยจะเข้ารอบไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แก้ว เรามาลุ้นกันว่า Cover Dance ที่ดีที่สุดในประเทศไทยในเวที เจ เค เอ็น Cover Dance Battle ทู จะเป็นทีมใด แต่อย่าลืมนะคะตามให้กำลังใจลูกหลานเจ้าเจียงใหม่กันนักๆนะเจ้าในงาน เจ เค เอ็น Cover Dance Battle ทู ค่ะ คุณผู้ชมเจ้าวันศุกร์แห่งชาติแบบนี้จะไปแอวตังไหนกันดีจ้าถ้าไม่รู้จะไปแอวที่ไหนตังใดก็มาฟังข่าวนี้กันเถอะ เพราะว่าป้าจะชวนคุณผู้ชมที่รักและเคารพของป้ามาเที่ยวงานนี้ค่ะ ของดีเมืองปัตตานีที่จัดขึ้นชั้น จี ลานอควาเรียมเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานี ได้มีกิจกรรมขยายและเสริมสร้างช่องทางการตลาดให้ผู้ประกอบการ โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการไปร่วมงานแสดงและจำหน่ายสินค้านะคะ นั่นก็คือปัตตานี Best Brand Grand Sale นะคะ ของดีปัตตานีในภูมิภาคต่างๆ งานนี้เหล่าผู้ใหญ่แขกผู้มีเกียรติและผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับงานของดีเมืองปัตตานีต่างมาร่วมพิธีเปิดอย่างคับคั่ง งานนี้ก็ได้รับความสนอกสนใจจากชาวล้านนาเฮาเป็นจำนวนมากอีกด้วยนะคะ ก็จับจ่ายซื้อของกันไปชิมกันไปนะคะ คุณผู้ชมคะงานของดีเมืองปัตตานีจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดนั่นแหละค่ะ และในเดือนเมษายนที่จังหวัดนครราชสีมา เดือนพฤษภาคม ร่วมจัดแสดงสินค้าโซนปัตตานีที่งานมุสลิมไทยเอ็กซ์โปที่กรุงเทพ ใครสะดวกเวลาไหนอยู่ตังใดก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ส่วนภายในงานนั้นคุณผู้ชมจะได้จับจ่ายเลือกซื้อสินค้าอาหารเลิศรสแบบดั้งเดิมที่ส่งตรงมาจากปัตตานีแบบนี้
สุริยาสาดแสงมา สวยหนักหนาเมื่อเพลาเช้า สายลมแผ่วเบา ยามเช้าช่าง
แต่ละสิ่งเนี่ยก็น่าซื้อน่าเป็นเจ้าของจริงๆ น่าชิมสนิกระไร คุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้จะไปแอวที่ไหนตังใดป้าแนะนำว่ามาที่งานของดีเมืองปัตตานีที่เดียวครบจบปะ ถ้าพลาดแล้วเนี่ยจะหาว่าป้าจีดไม่บอกไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมแจ้วหมดเวลาแหมเหมาะกำลังเมาส์มอยกันม่วน วันพุธนะคะ คุณผู้ชมมาเมาส์มอยกันใหม่จะไปดีเลิมวันพรุ่งนี้ป้าจะอัปเดตหนังเข้าฉายประจำสัปดาห์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เชียงใหม่เอามาฝากกันเจ้าพร้อมชิงตั๋วชมภาพยนตร์แบบฟรีๆกันด้วยนะ แต่สำหรับวันนี้ป้าจี๊ดขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ล้านนาโซไซตี้
Los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
สมาชิก วี ที วี รายปีฟังทางนี้ เพราะ วี ที วี Club มีกิจกรรมโดนๆมาฝากสำหรับลูกค้าที่ชำระค่าบริการรายปีแล้ว พิเศษสุด รับทันทีคูปองล้างรถฟรีที่ เอฟ้า สองสอง ทุกสาขาทั่วเชียงใหม่ ใช้สิทธิ์ล้างรถฟรีได้ตลอดเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ศูนย์ วี ที วี Club คลับที่ให้คุณมากกว่า